ช็อกโกสโตร์บริการซื้อ Robux ในเกม Roblox สุดคุ้มมีทั้งระบบ VIP Server แล้วก็ระบบ ID Pass ถึง 2,800 บาทนะครับ เริ่มต้นจากราคา 190 บาทนะครับผมบริการกดผลปีศาจถาวรใน map Blox Fruits นะครับ rate 8นะครับท่านผู้ชม นึกถึงบริการ Robux แล้วก็กดผลนึกถึงช็อกโกสโตนะครับท่านผู้ชมแบร์ช็อปร้านของสมเด็จหมีเอ้ยไม่ใช่ร้านรับกดผลปีศาจถาวรแล้วก็ game pass ของ map Blox Fruits rate 8นะครับแล้วก็ยังมีกดเพจ All Star Tower Defense rate 8อีกด้วย แล้วก็ยังมี Robux ระบบ ID Pass rate 4ถึง8อีกด้วยนะครับนะแล้วก็ยังมีรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น mastery หรืออะไรต่างๆอีกมากมายนะครับใครสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม ตอนนี้ Edit My Shop มีเว็บไซต์แล้วนะครับทุกคน ใครสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมนะ มีทั้งรับฟาร์ม map Blox Fruits นะครับ แล้วก็หาดาบหาไอเทม แล้วก็มี map อื่นด้วย ตอนนี้มีรับกดผลปีศาจถาวร แล้วก็มีรับกด game pass แล้วนะครับ ใครสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม ร้าน God Robux ร้านรับกดผลปีศาจถาวร แล้วก็ game pass map Blox Fruits นะครับ แล้วก็มีบริการกดเพชร All Star Tower Defense ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีบริการกดเพชรใน map Anime Mania ด้วยนะครับนะเคยใช้บริการไหนลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
ออนไอ้นุ๊ก
นายอยากแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่า เรามีร้านแนะนำนะ ร้านคิวช็อปเอ็กซ์นะครับนะ ร้านรับกดผลปีศาจถาวรรับกด game pass แบบ All Star Tower Defense เป็นเพชรนะครับนะแล้วก็รับกด game pass แบบ Blox Fruits ด้วยนะครับนะแล้วก็ยังมีรับฟาร์มด้วยนะครับผมนะ ก็ใครสนใจใช้บริการก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม
มา
เดี๋ยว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 โตแล้วโตแล้ว
แล้ว
ตัดโกแล้วเพื่อน
เอาดิมาดิมาเตรียมมา
ไอ้มันจะเล่นพี่เกมกันกันพี่เกมกันพี่เกมด่วนกันพี่เกมด่วนดูแล้วดูแล้ว
ตายจะตายหนึ่งพี่โดนพี่โดนพี่โดน
พี่เจมส์พี่เจมส์โดนพี่
ครับปาก
สวย
เจมส์โดน
ปาก
สวยสวย
จะตายหนึ่งโดนสองเจ็บสอง
เอาดิเอาดิโอ้
ตายหนึ่ง
สวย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 
สวยสวยมากสวยมาก
สวยมาก
พี่เกมตายไหมวะ
กูเห็นที่คนใช้แอนตี้ผลดำคันหนึ่งเลย
เจ้ากูออกก็มาดีสัตว์
จับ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 
พี่เกม
โดน
โดน จับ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 ตายแล้วเจ็บหาย
พี่เกม เกมเคครับ
เดี๋ยว
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ถ้าเป็นกลุ่มเดี๋ยวพี่เข้าไปหาเลย
อันนี้ พี่เจมพี่
ไอ้กัน กัน
นี่
เจเคแช่เจเคแช่
โหบังอยู่ อะไรขาลงของปับปับตาย
โดนโดน
ตายหนึ่ง
ตายตาย
หนึ่ง
จะตายสองจะตายสองจะตายสองไอ้เล็กจะตายข้างบนอยู่ข้างบน
โอเค
จะตายดูเรื่องกูเลยสัน
ตัวตัว
อยู่ พออยู่พออยู่
ดูแล้ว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 
ไม่มีท่าจับ
ท้าหมดท้า
ตายแล้วตายแล้ว
ดากอนไฮเดนของซัน
หมด
ตายแล้วตายแล้วเฮ้ยไม่
โตส
เดี๋ยว
จ่ายหน่อยสัตว์
เลย
ไอ้สัตว์ทำไม่ได้แม่ กระบองสายฟ้าก็เอนิวกลับไปเนี่ย ก็แพ้ดิ
ดักคนไปดักคนไป
เปิดมีตาใหม่
ดักให้ผมดักให้ผมดักให้ข้างบนอ่ะ
โดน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 
โอ้ขาอีกกู
เสือกเสือกเสือกเลยกู
ถอย
นะครับ เอาพี่แค่บุกล่วงอย่างนี้ไหม
ไปไหนจ้าน้องสาว
เอออะไร
เออ
ไอสัตว์เนี่ยจำไว้มือหลักกู
เฮ้ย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 
พี่เจมส์เริ่มเลยพี่เจมส์
โอเคปะ
พี่เจ
โอ้ทราบแล้วเปลี่ยน
ไอ้ที่นั่นมันเพิ่งเขานี่มันเพิ่ง ขนาดเฮฟครับ
พี่โดนพี่โดนโดด
ใครพี่เจเลย
โอ้อะไรคุณอ่ะ
ไอ้ครึ่งหลอดแล้วไอ้ที่นี่ครึ่งหลอดแล้วอ๋อเหรอ
ทราบแล้วเปลี่ยนพี่ทราบแล้วเปลี่ยนผมรู้พี่อยู่
ไอ้เลสไอ้ชื่อที่อะไรอ่ะ ไม่ดังผมไม่รู้จักไอ้สัตว์
เฮ้ยพี่เจมโดน
มา
มาเล่นโยรูผมคอมโบไม่ได้พี่เจซัพพอร์ตด้วย
ชื่อคล้ายๆกัน
โอ้อย่ากู
จริงๆอ่ะ
พี่โดนโดดพี่โดนโดด
เจนพี่
ไม่มีบอลปลาโทษ
โดนโดดแล้วเหรอ เฮ้ยพี่แตกพี่แตกแตก
แม่งเอ้ยไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาดิอันนี้เอาแบบอะไรแบบอะไรแบบไหน
โอ้ยโดนบอล โอ้โดนต่ออีกกู
โดนเหมือนกัน
มันประคองไม่ได้อยู่ต่ำเกินไปว่ะที่สูงวันของเพื่อนว่ะ
ใช่มันส่งไปมันส่งไป
อยู่สูง ไปลงมา โอ้ยยิ่งประโคงเลยนะ
มองดูดิมึงดูเพื่อนกูดีครับ
ตันตันตัน
มาดิ
ตาย
พี่ทำเลย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เอ๊ะแม่อย่างโหด
สวยเจไอ้มันล็อกเจว่ะ
โอ้
ผมเกือบตาย โยกผม 2,500โยกอยู่โยกอยู่
พี่โจ๊กพี่ พี่
ดูก่อน
ผมพยายาม
มันตามเจนะไอ้แบ็คอ่ะ
เฮีย
ได้พี่ได้
โอเคพี่โอเคพี่โอเคพี่
มันตอด
แม่จังหวะเมื่อกี้เล่นเหลือเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้เล่นเหลือ12
ดูก่อนดูก่อน
วน มีทีมมูไปแล้วมีทีมมูไปแล้ว
แล้วชื่อก็เหมือนมึงด้วยนะฮัลโหล
ไอพี่
เออมันงงชื่ออ่ะตันกูโดน
ป้าบบูป้ามโอ้คนขาเออกูจะตาย
เฮีย
โอ้โดนดูด
สันดู
โอ้ย
เฮ้ยการโดนการโดน
กูตายกูตายกูตายข่วย
ไม่ใคร
ไม่ใครอ่ะมันกี้ไม่ใครอ่ะ
ใครวะ
ไม่ใช่ไหมพี่นะ ว่า
ให้มันก่อนให้มันก่อน
แค่นั้นแหละแต่ตามกูพี่เจอย่าล็อกมั่ว
หาย
นะ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
แค่นั้น
กูรอดกูรอด
อะไรว่าเลย
2-4อะไรเนี่ยพี่
พี่เข้าไปโดนดาวผมก่อน
ไม่2 3
สี่
ไปตามกูเต็มเลยตามกูเต็มเลยตายหมดแล้วเหรอ
ไม่
ยัง
ไม่ตาย
ตามเจ
ผมโดนแล้วพี่เจ ตาย
โอ้
เดี๋ยวมันก็รอบนึงใช่ไหม
stop ไหม stop ทีม stop
พี่ก็ ก๊อปก๊อปก๊อป
เออ
โอ้ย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 
อ่า
อ่าอ่าอ่า
แค่หมดแค่หมด
อ๋อมันจะเรียบเหรอไง
stop นะ stop นะ
น่าจะเรียกกัน
JVK จะตาย
เมื่อกี้นะผมเข้าไปอยู่ไม่ใช่ใช่
สวยเจ๊สวยสวยโดน
ผมโดนเหรอพี่โดนเหรอ
พี่เจ
โดนบ้างเหมือนกันนะ
โดน
โดนอยู่มันขึ้นในนี่อินคอมแบท
ไล่ไอทีวิ
ไอ้ผมโดนเนี่ยอีก
ขาแล้ว
เกมหมด เกมหมดเอ้ยยี่กูล็อกมัน
โดนหนึ่งโดนหนึ่ง จะตายหนึ่งจะแตกมันจะแตกมันจะแตก
ผมหลุด
แตกใช่ไหมได้
ตันตันตัน
จะตายสอง
สวย
เจ็บมากเลย
สวยสวยเดี๋ยวพี่ดักบนฟันดักล่างไว้
ไอพี่
เอาดิมาดูที่มันจะไปไงมันมีคนตามหลังพี่มาหนึ่ง
ไล่ไล่แบบพี่ไอพี่หัวพี่แล้วลูก
เย้
ตาย
สวย
ตาย
ล็อกบรรยากาศเอ้ยพี่โดน
แต่ว่า
จะแตกหนึ่งจะแตก
มันหนีไปคอเสี่ยมพี่พี่
ไอ้เหี้ยเนี่ยเวลามันหนีไม่หนีไกลตาย กัน สวยพี่เจ
เอาดิ
เมโยรูเวทเมโยรูอ่ะ
อะไรมึงอะไรมึงปลาอะไรมึง
โยรูเกเวทโยรูจริงว่ะ
ไอ้สัส
จะแตกหนึ่งนะตรงนี้จะแตกหนึ่งข้างบนน่ะ
แอนดิมขึ้นมาแอนดิมขึ้นมาแอนดิมขึ้นมาไอ้สัสจับมึงไงแม่ เอามาหนึ่งกูมาให้แม่มา
ดูดูดูเอ้ย
จับพี่จับหนึ่งได้แล้ว มันหนีพี่มันหนีก่อนเลยพี่
เกมอะไร เล่นขบวนเด็กมาใส่กูเนี่ย
อะไรมึงปลาอะไรมึงถามปลามึงเนี่ยปลามึง
โอ้ยโคตรสูงอ่ะไอ้เหี้ยมึงจะไปอวกาศเลยเหรอ
เจ็บ เจ็บนะจะเจ็บมากด้วยแค่แหละปับ
เจม
เออชื่อมันเหมือนกัน
เอาดิ
มองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็นโทษ
สูงชิบหายพ่อมึง
สูงไม่ได้สูงเกิน แบบนี้เขาเรียกวอลจริงไหมเนี่ยพี่อ่ะ มันจะหนีไปไหน
มาดีอะไรมึงปัดอะไรมึงหวาดปัดอะไรของมึงไอ้สว่าง
จะแตกแล้วนะ
อยู่ได้ไหม
แม่งมาแล้ว
ไปพ่อมึง
โดน
กระดาษอ่ะ
ลงล่างเลย
ลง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 ปล่อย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 
ปล่อยเลย
เดี๋ยวก็จ็อบโยรู
เจลงแล้วนะเจลงแล้ว
มันสต็อปมันเจอ
อะไรให้มันให้เกียรติให้เกียรติให้เกียรติ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
มันยังปล่อยพี่ให้ปล่อยมันปล่อยมัน
ครับขึ้นอะไร
มันรีบอ่ะ
มา
มันรีบอ่ะ
ตาม
น้ำแข็ง
ได้ดีน้ำแข็งว่ะเฮ้ยเฮ้ย
เอาไหนเล่นน้ำแข็ง
ลุกมา
โดนโดน
ไอพี่โอ้โหพี่ก็เร็วเกินนะพี่
ครึ่งหลอดแล้วที่นั่นครึ่งหลอดแล้ว
โอ้ไม่เห็นเลย
ใครมันใช้ผลไฟฟ้าวะ
ไอเฮทีใช่ไหมพี่มันเฮทีปะ
ใช่ใช่ใช่ไอ้ที่ถือกระบองอ่ะ
โอ้
ชิงทำทำท
ลองแล้วลองแล้วเอ้ยขัด
ตาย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 
ไม่ได้ ขัดไปแล้ว
แตกแล้วจะ ออกมาก่อนออกมาก่อน
เจ็บ
สวยสวยสวยฟัง
ขอแล้วกันเอาเลือด
โดนนะชิโร่โดน
ำเฮีย
แล้ว
ปล่อยปล่อยปล่อยอย่าเอาพูดกันเอาพูดกันเอาพูดกัน
ไม่คืออ่ะคือผมนึกว่าไอ้ยี่จ็อบที่นั่นยังอยู่ก็เลยล็อกไอ้ยี่สัน
ใช่ป่ะ
ที่มันคล้ายกันอ่ะก็เลยดูดแรงเลย
ไม่โดน
ไม่โดน
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
ลองซุปเปอร์มามึงลองซุปเปอร์มาดิอีดิกวีน
ไม่เดี๋ยวจัดให้เลยแม่นๆเอ้ยที่มันนี่ซิตี้
เฮ้ย
stop stop แล้ว
ปล่อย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 
โอ้ อะไรวะ
ปล่อยไป
กูว่ากันอยู่ไอ้เป็นอะไร
เดี๋ยววอลก็วอลก่อนนะเดี๋ยว
โดนไอ้นี่โดน
นี่เจ็บ
เจมโดนพี่เจมโดนอยู่
ไอ้พี่โดนหลังพี่โดนหลัง
ขาดแล้วขาดแล้วขาดแล้ว
สวยสวยปาบอลรอ
โอ้ทันทัน
แบ็คไนเจ็บพี่แบ็คไนเจ็บ
โดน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 
แบ็คไนเจ็บนะฮัลโหลโซ
พี่โดนพี่โดน
เดี๋ยวดูเรดเดวิวก่อนเอ้ยแบ็คไนก่อน
สายฟ้าเจ็บมาก อันนั้นแหละ
สายฟ้าอยู่บนสายฟ้าอยู่บน
ไม่ใส่สายฟ้าไม่เก็บใส่เจ็บตอนนั้น
โซโตโซโต อะไรมึงครับแบ็คไน เฮ้ย
ไปโดนโดนหัวโดนหัวโดน
เฮ้ย ก็ขาดอยู่นี่ไง
เอ๊
รอออกมาก่อน
สายฟ้าโดนสายฟ้าโดนพี่เจมส์สายฟ้าโดน
ปึ๊บ
ครับผมไม่ทันไปกินมาเกี้ยงเลย
นี่ไงมาแล้วมาแล้วจู
รอต่อแล้ว
โดน
ขาแล้วขาแล้วขาแล้ว
ขัดออกมา
อะไรมึงอะไรมึง ใครมาฆ่าลูกพี่กู
ต่อที่โลเป่าโดนด้วยเมื่อกี้
ใช่ครับโดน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 
โดนไอ้นั่นติดไฟอยู่
โดนโดนโดน เจ็บสองเจ็บสอง
ติดไฟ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 
เจ็บเยอะเจ็บเยอะเจ็บเยอะมันเจ็บเยอะ
โด นที่
เจ็บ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  โดนกูงี้
ไม่ทัน
จะตายจะตายหนึ่งจะตายหนึ่ง
เออแหละ
ลงล่างลงล่างไอตัวจะตายลงล่างไอตัวจะตายอยู่ด้านล่าง
ดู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 
สายฟ้าไอ้เหี้ยเอ้ย
สายฟ้า
แม่มันเบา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 
ตาย
ไม่ ตันกูโดนไม่ใช่มึงไงโดนเต็มหน้าเลยเมื่อกี้โคตรเจ็บเลยสัตว์
โดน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 มังกร
สายฟ้าโดน
ว่า โดนแล้วดูดูป่าไปทีนี้ ฟันไม่รู้จอง
เปลี่ยนตัวแทนแล้วมั้งกูว่า APK กับจิโร่
อ๋อมึงแคป
เฮ้ยผมโดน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 สวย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 
จะแตก ตัดแล้วตัดแล้ว โดนมาโดนบอลพี่น่ะสวยใครดูต่อวะ
เจ็บ
สวยสวย
ผม
ไปไหนไปไหน
โดนต่อ
โดน ตาย
ตาย
สวยสวยสวย
เฮ้ยสายฟ้าสายฟ้า
สายฟ้าโดนสายฟ้าโดน้
โอ ย
ไปไหนแล้วไม่โดนหรอ
เยส มาดับล้อเลย
พี่ พี่พี่พี่
เอาดิ
ดับร้อนดับร้อน
เอาดีเอาดีเอาดี
กูเนี่ยไอ้สัตว์
เอาดีดูข้าวดิอีเวน
แต่ตัวนึง
เอ้ยวิวจะรู้มึงอ่ะฮะฮะ
จิโร่บินนี่จิโร่บินขึ้นไปเลย
อ๋อกูยอม
โอเคโอเค
ชิโร่เอฟบินขึ้นบนแล้ว
กดเอฟบินตามได้เลยใช่หรอ
51 51
พอพอพอ
ขโมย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 ไปแล้ว
เอามือที่แล้วสัตว์เอาเข้าผมให้กูมาก่อน
เย่แพ้แล้วเย่เราไม่ต้องพิมพ์อะไรนะไม่ต้องพิมพ์อะไรไม่ต้องเงียบๆไป
โอเค